สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะหนูจะมาปั้นซานตาคลอสนะคะค่ะเราไปลงมือปั้นกันเลยค่ะสิ่งที่เราต้องมีก็คือดินนะคะอันนี้ก็จะเป็นดินสีขาวสำหรับผสมสีนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นดินสีเนื้อเนื้อนะคะเพราะว่าสีเนื้อผสมยากมากเลยค่ะเพราะฉะนั้น ก็เลยผสมไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นสี สี สีสีสีส้ม ส้มผสมขาวนะคะค่ะก็นั่นแหละนะคะแล้วก็เริ่มจาก ใช้สีเนื้อนะคะปั้นเป็นวงกลม นี่นะคะก็คือวงกลมที่หนูพยายามทำมาก็จะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะคะค่ะพอได้ดั่งใจแล้วนะคะพอกลมได้ดั่งใจแล้วก็ทำให้มันแบนๆนะคะ ค่ะก็แบนแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ปิดปิดรอยแตกนะคะ เราก็จัดจัดไปนะคะตามที่เราต้องการเลย เสร็จแล้วเราก็ทิ้งหน้าไว้ให้แห้งนะคะ เราก็ใช้ดินสีขาวนะคะมาผสมสี เพื่อทำเป็นหมวกนะคะผสมสีทั้งหมดนี้เลยดีไหมอ่ะคิดก่อน ทั้งหมดนี้เลยดีกว่าค่ะเราก็จะใช้สีแดงนะคะ เป็นหมวกสีแดงค่ะ โอ้ ค่ะเดี๋ยวไปดูตอนที่ผสมเข้ากันดีและแดงสวยงามกันเลยค่ะ ค่ะหนูก็ได้สีแดงแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะมา ปั้นกันต่อเลยนะคะนี่ก็ไม่ค่อยจะแดงมากเท่าไหร่นะคะค่ะแล้วก็ปั้นเป็นวงกลมเลยนะคะ ค่ะก็ปั้นได้เป็นวงกลมแล้วนะคะเราก็ บีบๆอย่างนี้นะคะบีบให้มันแหลมๆนะคะ นี่ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้กรรไกร ตัดนะคะ ให้มันเรียบ แบบนี้ เราก็ต้อง ตัด ชุ อย่างนี้นะคะ ที่เหลือเราก็ไม่ใช้ค่ะ นี่ แล้วเราก็บีบๆนะคะบีบๆจัดทรงให้มันแบนๆนะคะ แต่ก็ไม่ต้องแบนมากนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ โอ้หมวกเล็ก เราก็แค่บีบๆจัดทรงไปนะคะตามที่เราต้องการเลย หรือถ้าใครอยากได้หมวกประมาณนี้เราก็แค่ทำการจัดหัวซานตาคลอสนะคะ แต่หนูว่าหัวซานตาคลอสมันแข็งแล้วค่ะ นี่นะคะเราก็ประมาณนี้หนูอยากได้ประมาณนี้นะคะ อุ้ย นี่ค่ะ ให้เดี๋ยวหนูก็จะ พักไว้ก่อน และหนูจะมาทำส่วนของตานะคะ ค่ะก็เดี๋ยวก็ใช้ดินสีขาวนะคะ แบ่งออกมาให้ประมาณเท่าๆกันนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ แล้วเราก็ แปะลงไปเลย แบบนี้นะคะ เราก็ใช้สีดำนะคะ นี่หนูเหลือจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็แบ่งครึ่งทำให้มันเป็นวงกลม แล้วก็แปะลงไปเหมือนกันเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวก่อน โอเค ก็หนูก็ทำประมาณนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ตามมาดู ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหนูก็จะมาทำหมวกกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวหนูจะทำเอาสีขาวก่อนทำให้มันเป็นเส้นนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ นี้วางไว้เราก็แปะลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็บีบๆหน่อย อันนี้บีบๆไม่ต้องเท่ากันนะคะ มันจะได้ดูเป็นปอมๆเดี๋ยวหนูจะติดกาวก่อน <laughs> อันนี้น้องหนูก็อยู่ด้วยนะคะ แล้วหนูก็ทำซานตาคลอสนะคะ แล้วน้องก็ใช้ดินปั้นเอามาปั้นเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนหนูก็ทำซานตาคลอส แล้วก็น้องก็บอกว่า ซานตาคลอสน่ากลัวจัง อย่างที่ทุกคนได้ยินนะคะ
ตามันน่ากลัวจริงค่ะ
แล้วหนูก็แบบ
ขอดูสิลูกกระตา มันต้องมีแววตาหน่อยสิเธอ
หนูจะให้ดูของน้องนะคะไหนอ๋อนี่นี่นี่ อันนี้คือ ของน้องหนูและอันนี้คือของหนูนะคะ ต่างกันมาก
แปลกมากอันอย่างนี้ก็สิ้นเชิง
นี่นะคะ ค่ะ มาทำต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ หนวดนะคะ ดึงก่อน ทำหนวดแล้วก็ดึงดินออกมา ปั้นให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมแล้วเราก็จัดทรงให้มันแหลมนะคะ เราก็ตัดครึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ต้องใช้สีเนื้ออีก โอ้ my god เอิมต้องผสมนะคะ ขอตัวไปผสมสีเนื้อก่อนนะคะ ค่ะ หนูก็ได้สีเนื้อมาแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยจะเหมือนเดิมเท่าไหร่ สีก็ค่อนข้างจะเข้ม หน่อยนะคะ ค่ะ และเดี๋ยวหนูจะบีบออกมานิดหน่อยปั้นให้มันเป็นวงกลมนะคะ โอ้ นี่ใหญ่ไป วงกลมเล็กๆนะคะ เพื่อเป็นจมูกนะคะ ทุกคนคะ ถ้าเวลาทำสีเนื้อนะคะ ก็คืออย่าลืม เวลาปั้นหน้าซานตาคลอสอย่าลืมเหลือไว้ให้ทำจมูกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว โอ้โห ไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่เฮ้ย นี่นะคะ ก็ได้ซานตาคลอสแล้วค่ะ และเดี๋ยวหนูจะมาเติมผมให้ซานตาคลอสแล้วก็เติมปอมปอมข้างบนนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะมาทำปอมปอมแล้วก็ทำทรงผมให้คุณซานตาคลอสนะคะ ก็แปะปอมปอมไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวหนูก็จะมาเติมปากให้ซานตาคลอสก่อนนะคะ เราก็ต้องทำให้มันเป็นเส้นแล้วก็ หน้ายิ้มนะคะ อืม ยิ้มยาวไปแล้วก็ตัดนะคะ นี่นะคะก็คือปากของซานตาคลอสค่ะ หนูก็จะมาแปะนะคะ หนูก็จะใช้ดินสีขาวเพื่อทำเป็นทรงผมนะคะ เราก็ต้องให้มันเป็นบิดบิดงองอเหมือนทรงผมฟูๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็แปะลงไป อืม ดูดีไหมเนี่ย ก็ได้มั้ง ก็เราต้องทำให้มันเป็นเส้นแล้วเราก็หมุนหมุนนะคะ หมุนหมุนหมุนค่ะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณหนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้วก็ โอ้โห แปะลงไปเลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย